อันนี้เป็นปลั๊กของจานจ่ายครับ มันเป็นปลั๊กกันน้ำ วิธีถอดนะครับ ขั้นแรกก็คุณต้องมี คีมปากแหลม แล้วก็ ไขควงหรือว่าเป็นเหล็กที่ฝนให้ปลามันเป็นแบนนะฮะ ขั้นแรกเลย ดึงตัวนี้ออก พลาสติกสีขาวเนี่ย ชึบ เสร็จแล้วดูในนี้ เห็นตรงนี้ไหม นี่ มันจะมี ตัวล็อกพินนี่มันง้างได้เห็นไหมฮะ ง้างเสร็จปั๊บ เราจะกดอันนี้ลงไปหรือว่าจะดึงออกข้างหลังก็ได้ ผมว่าผมจะดึงเอา ที่จริงทำอันเนี้ยควรจะมี ที่จับนะฮะ ดูกันว่าผมจะลองทำด้วย สองมือจะได้ไหม ไม่งั้นเราก็เอาไขควงครับยัดคาไปเลย ยัดคาไว้เลย มือหนึ่ง เชฟอย่างนี้แล้วอีกมือหนึ่งก็มาดึง ออกแล้วเห็นไหม เวลาใส่ก็ดูทิศนี้นะครับ ทิศทางเนี้ย เนี่ยมันจะตรง กับตัวล็อกที่เป็นพลาสติก ตัวที่เราเขี่ยนั่นแหละ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนพินนะครับสวัสดีครับ